เอาไหมล่ะ
เอาบัวลอยเผือกหนึ่งสาคูมะพร้าวอ่อนหนึ่ง
เอาบัวลอยขวดกับ
ว่าพวก
เฮ้ย บัวลอยเผือกกับอะไรนะอันเนี้ย
<laughs> บัวลอยพวก
แม่ลาปลาเผาค่ะ
สาคูถั่วดำมะพร้าว
ครับผมไอ
บัวลอยเผือกหนึ่งสาคูถั่วดำหนึ่ง
อันนี้เหรอครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อโอเคครับได้ครับ
เป็นบัวลอยสองกับสาคูถั่วดำสอง
กินที่มันมีสิปกรณ์ลูก
อะไรนะครับ
กินที่มันมีสิ
ได้เลย
ก็ขอหน่อย
ผมสั่งแล้ว ขอบคุณครับ
สั่งอะไร
บัวลอยพวก
ฮะ
<laughs>
บัวลอยเผือกน่ากินนะดูน่า
สรุปเป็นสาม
เป็นสองเป็นสองขอพูดตามพี่ตะ
สามสั่งเหมือนกัน
จริงเหรอ
เออ
เอาเป็นสองขอสั่งไอ้นั่นลูกตาลลอยแก้ว
เอาควายลูกตาลเหรอ
ใช่ บัวลอยพวก
บัวลอยเผือก
การเดินทางของเรา
ให้เธอดูแลใจ
ที่น่านนะคะแต่ตอนนี้อยู่เพชรบุรีมาเพชรบุรีกันบ้างวันนี้
มันคงจะดีนะ
ให้เดาว่าเป็นร้านไหนอ่ะอยู่ร้านไหน
โอ้ยเจน่ารักอ่ะเจ๊เขาแบบถ่ายรูปให้กัน
เอกปากช่อง
น่ารัก
อันตรายแล้วนะ
น่ารักเนาะ เขาเป็นแฟนกัน
อะไรอยู่ไหลทาง
สิ่งบดีจ้ะ มากินสมัยตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะสมัยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วอะ
เขาอยากมี feel นี้บ้างอ่ะเธอ
เพราะว่าตามหลวงพ่อมาแล้ว
ขี่รถเที่ยวสองคน
เออ
ได้ไหม
อยากจะขับมอเตอร์ไซค์เหรอ
เออ
ขับกันไปไกลตาก่อนเลยแล้วเดี๋ยวขับปอร์เช่ไปตาม แล้วก็จะไปที่ไหนบอกด้วยเดี๋ยวไปดักรอเลยแต่ขับมอเตอร์ไซค์ไม่ไหว
เธอ
ยังไม่
จริง
นี่เขาชอบอะไรแบบนี้น่ะเธอ
ไหวหรอก
ๆก็ไปสิเนี่ยไปไก่ตาสองคนเลยไป
นี่ไงไปหน้าเราเช่ามอเตอร์ไซค์ขับอ่ะ
ไม่เอา
อุ้ย
เนาะ
ไม่เอา
คือ
นิดนึงไม่เอานิดเดียวอ่ะ
จังก็ซ้อนฟอร์ดสิ
ก็เรื่องของเธอสิ
เดี๋ยวเขาขับให้
ไม่
เธอซ้อน
เบื่อ
เอา feel อ่ะ
เดี๋ยวนอนรออยู่ที่พัก
นิดนึง
อันตรายชีวิตฉันมีค่ามีราคา
เขารู้เขาจะทำให้เธอไปเร็วทำไมล่ะ
จะเอาลูก
ชีวิตฉันมีคุณค่ามีราคาจะมาให้ฉันมา
จะเอาลูกคุณหนูไปทรมาน
ตุยอยู่น่านไม่ได้นะ
<laughs>
จะเอาลูกคุณหนูไปทรมานแล้วไปนั่งมอไซค์เหรอ
ใช่ นิดนึงแบบเอา feel อะไรอย่างเงี้ย
อย่าถ่ายเยอะ นะ
โอ้โห
อย่าหลายกล้องหลายกล้อง
เออ
ไป
ยังไม่ไปด้วยหรอก
กล้องค่ะแม่ลาปลาเผา
เดี๋ยวพูไว้เข้าคลินิก
แม่ลาปลาเผา ข้าวขาไม่หมดน่ากินมาก
ทั้งวัน
เตรียมเลยติดหูก่อน
นี่
มันจะอยู่กับเราไปอีกนาน
ปีหนึ่งอะ
<laughs>
ทุกคนส่งของขวัญได้นะคะ
เดี๋ยวพูไปก่อน
ส่งของขวัญส่งอะไรมา ดูกันอย่างเดียว ของขวัญนะส่งหัวใจส่งอะไรมา ไปนั่นช่วงนี้หนาวมากจริงเหรอคะพี่ ดามีหมาเป็นลูก
อะไรนะครับ
ไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาสักตัวเลยนะเพราะแบบคิดว่าไม่หนาว
ใช่เธอ
ไม่มีเสื้อกันหนาวเลยกินยาไปอีกเม็ดนึง
ได้อีกเมนหนึ่ง
แล้วก็กินน้ำเย็นกินอะไร
ลืมบอกเขา ไม่เป็นไรแล้วมีแฟนดูแล
ไม่ค่อยจะดูแลตัวเอง
อยากให้แฟนดูแลไง
เราป่วยเราก็ต้องรู้ตัวไหมเราก็ต้องน้ำเย็นเอยอะไรเอยแล้วปีใหม่กินอีกแอลกอฮอล์ ไม่ต้องมาหรอก ไม่ดูแลสุขภาพ
<laughs>
มันใช่ของควรกินไหมเครื่องดื่มมึนเมาเนี่ย ทำไม
ปีใหม่นะคะทุกคนดิฉันเนี่ยจะให้แฟนเมาได้
มันก็ไม่ควรมันก็ต้องรู้
โอ้ย <laughs>
ไม่ค่อยจะรักสุขภาพกัน
ก็รักเธอคนเดียวก็พอแล้วมั้ง
เออแต่รีบตุยไปซะ
<laughs>
จะได้หาผัวใหม่
โอ้ย เดอะพูแบงคอกคลินิกมี24สาขาทุกคนอยากสวยต้องเดอะพู
อย่าเพ้อเจ้อ
เดอะพูแบงคอกคลินิก
อย่าเพ้อเจ้ออย่าเพ้อเจ้อ
เห็นเขาจ้างเท่าไหร่นะมา tie-in บ่อยเหลือเกิน
อย่าเพ้อเจ้อ ถ้าทุกคลิปนะที่เอาฉันไปอยู่ในนั้นนะฉันคลิปละ 2,000
ไม่เคยอันนี้เลยไม่เคยกลัวเลยเนี่ยไปหน้าเดี๋ยวจะเลี้ยงด้วยแต่ว่าปีหนึ่งนานอยู่นะเธอมันจะคุ้มไหมเนี่ย
บอกเลย
<laughs> คลิปละ2,000พอจะได้ค่าตั๋วป่าวะเนี่ย
โอ้ยน่าจะหมดพอดีอ่ะ
หมดพอดีไม่ได้เยอะเลยอ่ะ
ทุกวันทุกวัน
ทำเพราะว่าแบบมีอะไร
นี่ไง
อ๋อเออเว้ย
บอกอยู่ว่าเป็นร้านดัง
นึกว่าเกรซดาราช่องสาม สวัสดีครับอุ้ยพี่ชื่ออะไรนี่ทำไมพี่สวยแท้
อืม พูดดีพูดดี
รูปโปรไฟล์พี่ดูดีมากเลยอ่ะ
พูดดีพูด
<laughs> เฮ้ยคนดูเยอะจังเลยเนี่ยจะ1,100ละ สวัสดีทุกคนนะครับ
เขาไม่มีอะไรดูกัน
เสื้อสวยอุ้ย เสื้อสวยเพราะแฟนซื้อให้ครับ
โอ้ยตัว100เดียว
ใช่ตัวละ100 Limited Edition ฟอร์ดเห็นว่ามันสวยอ่ะ ไม่ร้อน
ตัวร้อนไม่ร้อนอะไรเลยเดี๋ยวก็ยันโคม
<laughs>
<laughs>
สวัสดีครับ973คนนะครับผม อยู่กันยันแก่เฒ่าเลยค่ะได้เลยครับยินดีมาก
ไม่ต้องมาพูดนั่นพูดนี่
<laughs> แรงมากเขาไม่มีอะไรดูกัน <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ รักทั้งสองคนเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ support รักเราทั้งสองคนนะครับ
ไม่ให้รักด้วยหรอก ไม่ให้รักด้วยหรอก
ให้ได้นะเพราะว่า
นี่พูดป้ารัตนา
มาถึงสุโขทัยหรือยังอุ้ยยังครับเพิ่งออกเดินทางเองพี่
อยู่สิงห์ลีค่ะอยู่สิงห์ลี
ยัน เธอยันโคมแปลว่าอะไรอ่ะ
ยันโคมก็ยันแล้วก็ตกไปแล้วก็ดังดังโคมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ายันโคม
อ๋อ ใช่เหรอ
ก็ยันโคมไปนู่นภาษาบ้าน
เอาดี
แต่
อ๋อยันโคเข้าใจละ
ยันแล้วก็ตกไปทางโค
สวัสดีครับทุกคนแม่ไปหาหมอใช่ครับไปหาหมอแล้วเรียบร้อย สวัสดีนะครับเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปต่อแล้วพอเราอยู่สิงห์บุรีแม่ลาปลาเผาเสร็จปุ๊บเราจะgo to สุโขทัยนะครับตอนนี้หนาวมากทุกคน
หนาวจริง
ละเงียมาก ทีวีดูโหนกระแส
แต่โทรศัพท์
สับ ดูต่อต่ออ๋อทีวีดูโหนกระแสแต่โทรศัพท์ดูต่อต่อ
ของกระแสมีอะไรครับวันนี้
วันนี้โหนกระแสมีอะไรครับ <laughs> อัปเดตหน่อย <laughs>
ของกระแสมีอะไร
โหนกระแสมีอะไรครับไปเที่ยว หรือไปต่อคะเอาดีๆอ๋อไปเที่ยวต่อครับ <laughs> เรื่องบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊ก เป็นยังไงครับเล่า
อ๋อ
ทองตำรวจค่ะ
อืมอืม
อ๋อโอเค
เรื่องข่าวลงกากี
อะไรนะครับ
ข่าวตีกากี
อ๋อ คดีดังอ๋อ บจ ที่น่านตอนนี้หนาวมากครับอุ๊ยดีมากเลยชอบ <coughs> จะได้นอนกอดแฟนหน่อย เดี๋ยวนี้อะยากทุกคนแตะเนื้อต้องตัวยากมาก อืม ที่แต่ก่อนนะ
ทุกคนขา
เราไม่ให้กอดหนีไปเซเว่นเดี๋ยวจะหนีบ้างแล้ว
ไปเลยหนีไปไหนก็ไป
ถ้าไม่ให้กอดเดี๋ยวจะหนีบ้างแล้ว
ไปไหนก็ไป
ไปไหนคะอ๋อไปน่านครับไปฟอร์ดกินยาดักไว้เลยได้ครับได้เลย เอาเสื้อหนาวไปเปล่า มีแค่2ตัวครับ มีแค่2ตัวแต่ว่าน่าจะกันหนาวมาอยู่เพราะมันเป็นเสื้อกันแดดอุ๊ยสวัสดี 1,000 คนนะครับผม อุ๊ยคนดู1,100อ่ะทุกคน ดีใจว่ะ มีคนดูเยอะแพรรี่เป็นผู้หญิงต้องสงวนตัวค่ะ
นี่เขาไปอะไรเขาไปปั้นบัวลอยอยู่เหรอ
<laughs>
<laughs> นะเขาปั้นด้วยปั้นบัวลอยเหรอหรือว่าอะไร
ทานข้าวยังคะเรียบร้อยแล้วครับแต่ตอนนี้เหลือของหวานนะครับตอนเช้าอ่ะพี่ๆเขาจะทานเยอะหน่อยเพราะว่าตอนเย็นอ่ะเขาจะงดแล้วนะครับเพราะว่า
เคลือบอยู่
ฟอร์ดสั่งห้ามครับ อืม สั่งห้ามแล้ว ลืมบัวลอยเลยใช่ครับลืมไปเลย
พอ ไม่ต้องคุยเยอะหรอก เดี๋ยวชะแนชะนีแก่หลงไหล
<laughs>
เดี๋ยวชะนีแก่หลงไหล
เดี๋ยวชะแนวันนี้มีแต่คนพูดผิดเลย
พอชะนีแก่ ส่งของขวัญมาค่ะ